อพยพบทที่ 22 กฎข้อบังคับเกี่ยวกับการคืนของ ถ้าผู้ใดลักโคหรือแกะไปฆ่าหรือขายให้ผู้นั้นชดใช้โค5ตัวแทนโค1ตัวและแกะ4ตัวแทนแกะ1ตัว ถ้าผู้ใดเห็นขโมยกำลังขุดช่องย่องเบา ยามค่ำคืน แล้วตีขโมยนั้นตายเขาไม่มีความผิด หรือถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว ผู้ตีจะมีความผิดขโมยนั้นต้องชดใช้ ถ้าเขาไม่มีอะไรจะใช้ให้เขาต้องขายตัวเป็นทาสเพื่อจ่ายค่าของสัตว์ที่ลักไปนั้น ถ้าพบสัตว์ที่ลักไปนั้นยังเป็นอยู่ในมือของเขา จะเป็นโคหรือลาหรือแกะก็ตาม ขโมยนั้นต้องชดใช้ ค่าชดใช้เป็น2เท่า ถ้าผู้ใดเลี้ยงสัตว์ในนาหรือในสวนองุ่น แล้วปล่อยให้สัตว์ของตนไปกิน ในนาของผู้อื่น เขาต้องชดใช้ด้วยของที่ดีที่สุดในนาของตน และของที่ดีที่สุดในสวนองุ่นของตน ถ้าไฟลุกกองหนามและลามไปติดกองข้าวหรือต้นข้าวซึ่งยังไม่ได้เกี่ยว หรือติดทุ่งนาจนไหม้เสีย ผู้ที่จุดไฟนั้นต้องจ่ายค่าเสียหายเต็มจำนวน ถ้าผู้ใดฝากเงินหรือสิ่งของไว้กับเพื่อนบ้าน แล้วของนั้นถูกขโมยไปจากบ้านผู้นั้น ถ้าจับขโมยได้ขโมยต้องจ่ายค่าชดใช้เป็น2เท่า ถ้าจับขโมยไม่ได้ก็ให้เจ้าของบ้านมาเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อจะดูว่ามือของตนเองได้ลักสิ่งของของเพื่อนบ้านนั้นหรือไม่ ในคดีฟ้องร้องทุกอย่าง จะเป็นเรื่องโคลาแกะหรือเสื้อผ้าหรือสิ่งของใดๆที่หายไป ถ้ามีคนมาอ้างว่า สิ่งนี้สิ่งนั้นเป็นของตน จงนำคดีของคู่ความนั้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้า พระเจ้าทรงตัดสินว่าผู้ใดผิดผู้นั้นจะต้องชดใช้ เป็น2เท่าแก่เพื่อนบ้านของเขา ถ้าผู้ใดฝากลาหรือโคหรือแกะหรือสัตว์ใดๆไว้กับเพื่อนบ้าน และต่อมาสัตว์นั้นตายหรือบาดเจ็บหรือถูกต้อนไปโดยไม่มีใครเห็น ต้องให้ผู้นั้นรับฝาก ไว้นั้นสาบานต่อพระยาเวห์ต่อหน้าเพื่อนบ้านว่าเขาไม่ได้ลักของของเพื่อนบ้านไป แล้วเจ้าของนั้นจะต้องยอมรับ ส่วนผู้ที่รับฝากนั้นไม่ต้องชดจ่ายค่าชดใช้แต่ถ้าสัตว์นั้นถูกลักไปขณะที่ผู้รับฝากอยู่ด้วย ผู้รับฝากต้องจ่ายค่าชดใช้แก่เจ้าของ ถ้ามีสัตว์ร้ายมากัดฉีกสัตว์นั้นตาย จงเอาซากมาให้ตรวจดูเป็นหลักฐาน แล้วผู้รับฝากไม่ต้องจ่ายค่าชดใช้สำหรับสัตว์ที่ถูกกัดฉีกนั้น ถ้าผู้ใดยืมสัตว์จากเพื่อนบ้าน แล้วมันเกิดบาดเจ็บหรือตายระหว่างเวลาที่เจ้าของไม่อยู่ ผู้ยืมจะต้องจ่ายค่าชดใช้เต็มตามจำนวน ถ้าเจ้าของอยู่ด้วย ผู้ยืมไม่ต้องจ่ายค่าชดใช้ ถ้าเป็นของ เช่าให้คิดแต่ค่าเช่าเท่านั้น กฎบัญญัติเกี่ยวกับจริยธรรมและศาสนา ถ้าผู้ใดล่อลวงหญิงพรหมจารีที่ยังไม่มีคู่หมั้น และหลับนอนกับหญิงนั้น ผู้นั้นจะต้องเสียเงินสินสอด และต้องรับหญิงนั้นมาเป็นภรรยาของตน ถ้าบิดาของนางไม่ยอมยกนางให้เป็นภรรยาเขาอย่างเด็ดขาด เขาก็ต้องเสียเงินเท่าสินสอดตามธรรมเนียมสู่ขอหญิงพรหมจารีนั้นเช่นกัน สำหรับแม่มด เจ้าอย่าให้มีชีวิตอยู่เลย ถ้าผู้ใดร่วมประเวณีกับสัตว์ ผู้นั้นจะต้องถูกประหาร ผู้ใดถวายบูชาแด่พระต่างๆ นอกจากพระยาเวห์องค์เดียว ผู้นั้นต้องถูกทำลายสิ้น ห้ามกดขี่ข่มเหงคนต่างด้าว เพราะพวกเจ้าเคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์ ห้ามรังแกหญิงม่ายหรือลูกกำพร้า ถ้าเจ้ารังแกเขา และเขาร้องทุกข์ต่อเรา เราจะฟังคำร้องทุกข์ของเขาแน่นอน ความโกรธของเราจะพุ่งขึ้น และเราจะประหารพวกเจ้าด้วยดาบ ภรรยาของพวกเจ้าจะเป็นม่าย และบุตรของพวกเจ้าจะกำพร้า ถ้าเจ้าให้ประชาชนของเราคนใดที่เป็นคนจน และอยู่กับเจ้ายืมเงินไป ห้ามถือว่าตนเป็นเจ้าหนี้ และห้ามคิดดอกเบี้ยจากเขา ถ้าเจ้าได้รับเสื้อคลุมของเพื่อนบ้าน ไว้เป็นของประกันจงคืนของนั้นให้แก่เขาก่อนดวงอาทิตย์ตกดิน เพราะเขามีเสื้อคลุมตัวนั้นตัวเดียวเป็นเครื่องปกคลุมร่างกาย มิฉะนั้นเวลานอนเขาจะเอาอะไรห่มเล่า เมื่อเขาร้องทุกข์ต่อเรา เราจะฟังเพราะเรามีใจเมตตากรุณา ห้ามด่าพระเจ้าหรือสาปแช่งผู้นำประชาชนของเจ้า ห้ามชักช้าที่จะถวายพืชผลอันอุดม และน้ำผลไม้ของเจ้า จงถวายบุตรหัวปีของเจ้าแก่เรา จงถวายลูกหัวปีของโค และของแพะแกะของเจ้า เช่นเดียวกัน ให้ลูกมันอยู่กับแม่7 วัน พอถึงวันที่8จงเอามาถวายเรา เจ้าทั้งหลายเป็นคนบริสุทธิ์ของเรา ฉะนั้นห้ามกินเนื้อสัตว์ที่ถูกกัดตายในทุ่งนา จงทิ้งไว้ให้สุนัขกินเสีย